พี่คะร้านเขาปิดกล่องมาไม่ดีหนูจ่ายความค่าข้าวให้พี่นะคะ เดี๋ยวเท่าไหร่นะคะแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
คือยังไงคือข้าวมันกิน ได้อยู่
ไม่ได้พี่มันหมดเนี่ย
ไม่
ไม่
เป็นไร ไม่เป็นไร ได้เดี๋ยวไปเทลงจานมันก็เหมือนกันเนี่ย จ้า
ขอโทษนะพี่
จ้าเป็นไรหรอกแค่นี้เอง
วันนั้นพี่ก็สั่งข้าวจากไรเดอร์ในแอปแอปหนึ่งอะค่ะก็เป็นข้าวผัดกะเพราเนาะแล้วก็มีต้มอีกหนึ่งมั้งพี่ไม่แน่ใจละจำไม่ได้ทีนี้ก็ไรเดอร์เขาก็มาส่งปรากฏว่าพอเขาเปิดกล่องมาคือเขาก็ตกใจก่อนอันดับแรกแล้วเขาก็แบบเฮ้ยข้าวหกหมดเลยพี่แล้วเดี๋ยวหนูชดใช้ให้นะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเรามองว่าเรากินได้แล้วก็เราเทไปในจานมันก็เหมือนกันเราก็เลยไม่ได้รับค่าชดเชยที่เขาจะจ่ายให้อะค่ะ ทีนี้เขาก็จะชดใช้แหละพี่ก็มองว่ามันเล็กน้อยพี่ก็กินได้อันดับแรกกันเนาะอีกอย่างนึงพี่ก็รู้สึกว่าเขารู้สึกผิดแล้วก็อยากจะชดใช้แสดงความรับผิดชอบคือแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเขาแบบซึ้งแล้วอะว่าเขาก็รับผิดชอบนะอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเขาก็ขอโทษค่ะเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าร้านปิดมาไม่ดีด้วยอะไรแบบนี้ค่ะเราปล่อยผ่านได้อะไรก็ปล่อยค่ะว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรก็ ให้อภัยกันดีกว่าค่ะเพื่อจะได้แบบว่าสังคมมันน่าอยู่ยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่มีความทะเลาะบาดหมางกันนะคะ เราไม่เอาผิดเนาะเขาก็ดูดีใจแล้วก็ดูแบบว่าโอเคค่ะที่เราไม่ต่อว่าเขาส่วนตัวพี่ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วค่ะเพราะพี่เข้าใจอาชีพนี้เนาะเพราะว่าเขาก็ต้องเร่งทำรอบด้วยแล้วก็บางทีถนนประเทศไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะแล้วเขาก็ต้องเร่งทำรอบบางทีมันก็ต้องมีหกบ้างเป็นธรรมดาค่ะแต่พี่ก็อยากจะฝากว่าพี่ก็ขอบคุณมากเลยที่เรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบเนาะแล้วก็ พี่ นับถือความซื่อสัตย์ของเราแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องในการทำงานนี้ต่อไปนะคะแล้วก็อยากให้น้องมองว่าอาชีพของน้องเป็นอาชีพที่เสียสละอย่าคิดว่าเป็นอาชีพเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนเนาะพี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เราทำงานนี้ต่อไปนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กินได้เดี๋ยวไปเทลงจานมันก็เหมือนกันเนี่ย จ้า
ขอโทษนะพี่
จ้าเป็นไรหรอกแค่นี้เอง กินไปก็อยู่ในท้องเหมือนกันแหละ
เปรี้ยวฆ่าหันศพ